หนังยางกี่
น้ำเกลือไหมครับ
แฟนที่พามาชมบรรยากาศในตลาด ตลาดนี้เป็นตลาดเลย ตลาดเจ้าพระยาแถวๆเขตลุงแผนอยู่ คนหลายๆพี่น้อง เป็นตลาดใหญ่อีกหม่องหนึ่งอยู่
ก่อนได้ครับ
ให้เวลาอีก2 ทุ่มนะ
ผมไก่นะ โอเค ขอบคุณครับดูก่อนได้ครับ
ชาไปหมดแล้ว
เราร่วมคุยกันได้
ไข่อมมาไหมมันไม่มีอะไรกินมันมีแต่ขนม โอ๊ย โอ๊ยตาตา แจกไวเลยใช่ไหม
ก็เรียกว่า
ที่เป็นตลาดสด ผักหลายๆพวกอาหารสำเร็จอาหารทางบ้านนอกก็หลายตลาดร่วมเลยอยู่นี่ ร้านเสื้อผ้าก็หลาย มีแตะโตมงาม ไข่ท้องแผง
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ 1อันนี้เป็นร้านขนมครับ แต่เมาไข่พอ
คือ多少
สแกนต้นเลยพี่
120啊，120，多少钱？
เอาเชือกมัดด้วยนะ
120，没少一点的吗？
จ่ายแล้วแหละจ่ายแล้ว
这个来，都是一样的。
บรรยากาศในตลาดสด เป็นตลาดสดร่วมเสื้อผ้าร่วม หมากไม้ หลายๆอย่างอาหารบ้านเฮาแห้งหลาย อันนี้เป็นร้านขนมลุงแผนมาซื้อประจำ เป็นร้านส่งเขาเจ้า นี่เบิ่งพี่น้องลุงแผนมาตลาด ซื้ออาหารไปกิน มันหลายคนก็เลยซื้อหลาย <laughs> มีอย่างไรเลยนี่โอ้หลายอย่าง มีปลาแห้ง บักสับปะรด ส้มแหนมไส้กรอก นี่ไก่ <laughs> อันนี้อาหารคาว มีเนื้อหมู แล้วก็ มีอย่างนี่ปลาคอเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ไอ้ ปลาส้ม เขาไปหนึ่งใส่ปลาเอ้ยหนึ่งใส่ผัก อันนี้ก็ไข่สองแผง อันนี้เป็นขนมปิด ซื้อมาไปจะกินกับกาแฟ เห็นไหมพี่น้อง <laughs> อาหารว่าง อันนี้ก็เป็นถุงขนมปังหลายๆอย่างมาร่วมกัน บ่ มีขนมอีหยังนั่นแหละนี่ อันนี้ก็เป็นอีหยัง ขนมอีหยังบ่รู้จักชื่อมัน อันนี้ขนมอีหยังนี่ เห็นบ่ อีหยังพายสอดใส่ กินสตรอเบอรี่ อันนี้ซื้อไว้ได้กินได้พี่น้องบ่ได้ซื้อไปขายได้นี่ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งลุงแผนสิมาตลาดนี่ อาทิตย์ละเทื่อซื้อไปตุนไว้มันจังบ่ได้มาหลายเทื่อแล้วก็เฮา สิได้ประหยัด ในการใช้จ่าย เฮาเฮ็ดกินคาบหนึ่งเฮาก็ได้กินเป็นได้เป็นมื้อ ดีกว่าเฮาไปซื้อกินเทื่อละเทื่อละเทื่อละคาบเทื่อละคาบ เพราะมันหลายคน หมูก็ซื้อไปอัดใส่ตู้เย็นไว้ มันจะประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับ เบิ่งคนมาตลาดพี่น้อง รถเต็มหนึ่ง พื้นที่ในตลาดนี่กว้างขวางเลยบัดเนาะ มีหม่องจอดรถหลายเลย แต่ลุงแผนมาประจำแนวตลาดแถวนี้ เป็นตลาดประจำของลุงแผนเลยนี่ เป็นตลาดใหญ่ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์คนหลายเป็นพิเศษ แต่ลุงแผนสิถ่ายภาพมุมสูงให้เบิ่ง เห็นบ่ บ่สูงคักดอก <laughs> รถหลาย ตลาดมันเป็นตลาดใหญ่ อยู่แถวๆ ไอ้ปิ่นทอง 1นี่แหละ เป็นตลาดที่ลุงแผนมาประจำเลยแถวนี้ ตลาดเอิ้นว่าตลาดเจ้าพระยา นี่แหละลุงแผนก็มาตลาดนี่เป็นประจำแหละ เพราะว่ามาอาทิตย์หนึ่งก็ซื้อไปตุนไว้ อัดตู้เย็นไว้ เพราะมันอยู่นำกันหลายคน เฮาต้องประหยัดค่าใช้จ่าย เฮาเฮ็ดกินคาบหนึ่ง เฮาก็ได้กินได้เป็นมื้อ ดีกว่าเฮาไปซื้อเป็นอย่างเป็นอย่าง แล้วก็เฮาสิได้ประหยัดในครัวเรือนเฮานะครับเนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเซอร์เวย์ <laughs> แถวตลาด เบิ่งกับข้าวให้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งกับข้าว กับข้าวก็อาหารบ้านเฮาหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ